แล้วพ้อเห็ดเผิงอีกแล้ว เห็ดเผิงขานกยูงนี่เห็นบ่นั่นแม่นอีหลีจ้า เมื่อวานก็คือจังเอาอยู่หม่องนี้อยู่ได้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้ออีกแล้วนี่ แต่ว่าดอกมันบ่ใหญ่ จ้ะ มันออกใหม่เรื่อยๆโอ้นี่ดอกหนึ่งจ้า นั่นเห็นบ่ออกใหม่เรื่อยๆจ้ะออกทุกมื้อทุกมื้อ นั่น เห็ดเผิงขานกยูงขาอันนกอีหยังบุ ดอกที่จ้อยหน่อยๆ อืม ว่านก็เอาอยู่แถวนี้ล่ะจ้านี่ ข่อยมาเก็บก็ได้มื้อนี้ก็ออกอีกเจออีก มาทุกมื้อก็เจอทุกมื้อ พุ่นจ้ะพี่น้อง มาหม่องเก่าอีกเด้นี่ พุ่นเห็นบ่ หม่องมื้อวานนี่ล่ะหม่องเก็บอยู่ทุกมื้อล่ะจ้ะนี่พุ่นเทเลอเทเลขึ้นอีกมาล่ะพุ่นเห็นไหม <laughs> ออกทุกมื้อทุกมื้อ เห็นบ่ พุ่นข้างในพุ่นจ้า มาเก็บทุกมื้อก็ออกทุกมื้อออกใหม่เรื่อยๆจ้าบานเรื่อยๆ โอ้ย เห็นบ่จ้า อีกดอกนึง มีแต่มันสิเฒ่า มันบานบานทุกมื้อแล้วมันก็ เฒ่าทุกมื้อแล้วก็ออกใหม่ทุกมื้อจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้ เห็ดสิได้เดือนนี่ พุ่นข้างในพุ่นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ออกอีกแล้ว โอ้โอ้พี่ข้างพี่จ้ะ เทเลอเทเลอยู่พี่ เห็นบ่ ออกทุกมือเด้อออกอีกเด้อข่อยสิได้มาอีกมื้ออื่นข่อยก็สิมาอีก มาทุกมื้อล่ะเฮ็ดออกทุกมื้อจ้า พุ่นเห็นบ่เทเลอเทเลอยู่พุ่น มาทางนี้ก่อน เห็นบ่ ทางพี่จ้าบาดที่นี่ น่ะ อิหยังตุนๆพูนๆนี่แม่นหยังนี่โอ้ยเห็ด เห็ด <laughs> เห็นบ่ เห็ดเปิดใบใหม่อะพูนๆเห็นบ่ เห็ดอีหลีจ้ะ ในมีอีกบ่น้อ อุ้ยพี่เบิ่งแดงจึงครึ่งอยู่แดงใจไวอยู่ <laughs> บ่แดงจึงครึ่ง เห็นบ่ เห็นน้ำหมากค่ะพี่น้องนี่ คืองามแท้ นั่น นี่ งามเนาะ นี่ นี่จ้า ย่างเบิ่งอีกกันน่ะ พุ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เหลือเลยอยู่พี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย พุ่นผู้วูพี่วี่อยู่พุ่นพี่น้องพุ่นเห็นบ่ ดอกจูมมันน่ะผู้วูพี่วี่อยู่ นั่น ออกได้ทุกวี่ทุกวัน ว่าเคิงตาเราเด้ค่ะพี่น้อง ไป อีกกันนะ ทุน เห็นเธอเลยเทเลอีกแล้วหมองเก้าหมู่บ้านนี่ อืมพี่น้องจ๋า เก็บทุกวี่ทุกวันเลยผู้ใด อยากอันเก็บเห็ดก็มาเด้อจ้าเด้อ เห็ดกำลังออกหลายค่ะพี่น้อง เห็ดผู้พี่วี่อยู่ เห็ดตึงเครื่องเต็งเคงอยู่ดอกบานแล้ว ดอกอัน ว่าท่านบานกับผู้วูพี่วี่จังสิเห็นบ่นี่ นั่นแม่นอีหลี นี่เห็นบ่จ้ะ ดอกจังสี่ละแซ่บอีหลีค่ะ ล้างก็ง่าย ล้างก็บ่หักบ่หมุน เอ้า คันดอกบานแล้วล้างมันก็สิหักจ้ะ นี่สองดอกหนึ่งเห็นบ่ บานตึงเครื่องเต็งเคงอยู่พี่ หมานอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องข่อยหมานเฮ็ดอีกแล้วจ้า พูนพี่ดอกหนึ่งข้างในพี่ ป่าเก่าป่าเดิมนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นั่นจ้า เห็นบ่หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว มื้อนี้ข่อยมาช่วงบ่าย บ่ายสี่บ่ายห้าโมงแลงแล้วจ้ะ อืม ไป พุ่น เดี๋ยวเห็นแตะไกลๆ เฮ็ดเผอเวอเพเวอยู่พี่ อืม จ้ะพี่น้องมึงนี่ ตาสะอ่อน ดอกเขาใหญ่อีหลี จ้ะ อีกดอกหนึ่งเห็ดแมงแดงอยู่พี่ ตรงไหนบ่เข้าไปดอก มันหลายเติบอยู่ เก็บเอาแต่ข้างนอกเก็บเอาแต่น้ำข้างทางเดินนี่ก็พอ ไป เห็นบ่ อยู่ช่วงข้างทางเดิน เห็นอยู่ในนี่แวบๆ ห้อยเปียกๆแสดงว่าฝนตกมั้งเมื่อคืนนี่ค่ะที่ ฝนตกอีกเมื่อคืนแน่นอนนี่เปียกๆบืน ฝนตกดีเห็ดก็ออกดีค่ะ เห็นบ่ ดอกนี้มางามเท พุ่นดอกหนึ่งข้างในพุ่นเอ้านี่ดีดอกหนึ่งอ้า เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ดอกน้อยนี่เห็นบ่ดอกน้อยบ่เอาจ้ะ ผู้นี่อุ้ยนั่น ดินพองๆเห็นบ่ ใบไม้พองๆนี่ดอกน้อยบ่เอาจ้ะ ไปมือรุ่นซะออกไม้เรื่อยๆอยู่ สองดอก โอ้โอ้ตัดตาสิขวม เออ อืม นี่หญ้ามันยาว อึบ เอ้ย เห็นไหม หญ้ายาวมันก็ยาวตามหญ้า นี่จ้ะพี่น้อง มีป่าหญ้าหม่องนี้ได้มาหลายเถอะจ้า โอ้ย เป็นดอกนึง โอ้ยดอกนั้นเฒ่าแล้วคุณเปื่อยแล้ว จ้ะ เอาจ้ะพี่น้อง เต็มตาแล้วอ้าวนี่อีกจ้ะ อืม อืม นะ อืม อืมเห็ดสารพัดเห็ดผุนดอกน้อยๆนี่แน่ ดอกจุ่มๆ อืม ขาขาด โอ้ย น้ำกระต้าก็สิล่ม นั่น อยู่ใหญ่ๆห่างๆกันช่วงนี้ ต่อค่ะ พี่เพอเบอร์เพเวอยู่พี่จ้ะ เอ๊ะ ดอกจุ่มๆ โอ้ยว่าสิบ่เอาก็เอาคือเก่าดอกจุ่มก็ได้ อิหยังกินเขาเนาะนี่เนาะ นี่ก็จะมันบานคักนี่ โอ้ย บานไปเลยบ่เอาดอกจ้านี่ ไป ดอกหนึ่งเผลอๆอยู่พี่จ้า พี่ซุ่มหนึ่งเผลอๆเผลอๆอยู่พี่จ้า เก็บมือได้ก็เก็บเห็ด ออกใหม่เรื่อยๆ เก็บไปอีกหลายมืออยู่ดอกค่ะกันฝนตกลิ้นมา เห็ดเพราะว่าเห็ดออกเรื่อยๆจ้ะ พี่เห็นบ่ ดอกจุ่มๆ เอา นี่ดอกจุ่มมัน ไป อีกจ้ะ เต็มตาข่อยแล้วจ้า ไป ไปยางน้ำทางใหญ่บาดที่นี่นี่ ไปจ้า ออกตามข้างทาง อืม แห้งแล้ว เต็มตาแล้ว สองดอกนึง โอ้ย เธอเลอะเธอเล่อยู่เหลียวมาบัดนี้ แดดส่องตาอีกแล้ว อืมเท่าแล้วดอกนี้บ่เอา โอ้ยสองดอกหนึ่งพุ่นยื้อถึงบ่น้อพุ่นยื้อถึงบ่น้อสองดอกนี่โอ้ยโอ้เกือบบ่ถึงเต็มตาแล้วล่ะไปไปอีกค่ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องตะปอแต่แปะอยู่ในเหงาไหมพี่น้องเห็ดดอกกะหล่ำจ้าเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะเห็ดดอกกะหล่ำนะคะนี่พุ่นพุ่นข้างในพุ่นจ้าพุ่นน้องเบิ่งในงามงามพุ่นมันคือเห็ดดอกกะหล่ำเด้อพุ่นน่ะอันนี้อีกพุ่นนี่จ้าพี่น้องนั่นนั่นนี่หลายแท้จ้าพุ่นพุ่นอันนึงอีกนี่พี่จ้าพี่น้องเห็ดดอกกะหล่ำไหมพุ่นน่ะตรงนี้พุ่นน่ะงามงามพี่เห็นบ่บักหลายหนึ่งเลยค่ะพี่น้องพุ่นนี่แต่เห็ดดอกกะหล่ำค่ะอ่ะบ่เอาดอกจ้ามันหลายอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่เอาเพราะว่าข่อยพ่อแล้วแล้วเห็ดอันนี้เอานี่ดีดอกหนึ่งข่อยอันมันหลายแล้วอืมเห็ดดอกกะหล่ำบ่เอาค่ะเห็นบ่ปะเห็ดดอกกะหล่ำมันก็คล้ายๆอันคือเห็ดหูหนูขาวล่ะค่ะพี่น้องมันก็สิรสชาติคือกันกับเห็ดหูหนูเป็นกรอบๆพอบกรอบๆนั่นล่ะค่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็ได้ตาหนึ่งอีกค่ะพุ่นน่ะไปแกงก็สิได้หม้อหนึ่งอีกค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่ะป้าจ่าพี่น้องข่อยกลับก่อนเด้อเมื่อเมื่อก่อนกลับก่อนจ้ะมื้ออื่นยังสิมาใหม่เพราะว่ากีมันหลายอยู่จ้ะเทิงเอาเทิงบ่เอานี่กีแบบนี้มันหลายอยู่นี่นี่แล้วก็พ่อเฮ็ดเพิงไว้นำกีน้อยๆตะเปาะแตะแปะอยู่ปะค่ะพี่น้องกลับก่อนพอแล้วล่ะได้แกงหนึ่งได้หม้อหนึ่งกินผู้เดียวดอกพ่อใหญ่เราก็บ่กินเราถ้ากินแต่เห็ดเผิงมื้ออื่นอาจจะได้เห็ดเผิงเด้อจ้ะพี่น้องไปกลับก่อน <laughs> มือละตา มือละตา ตากับบ่สวดดอกมือนี่นี่เดี๋ยวเต็มซ้ำนี่ละอ่ะ นี่จ้ะ เห็ดรวมค่ะพี่น้อง อันเป็นเห็ดรวมเนาะ สารพัดเห็ดนั่นล่ะ หลายๆอย่างที่ยายนงเก็บมือนี่ก็ได้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเห็ดรวมค่ะพี่น้องนะ เห็ดรวมออกอยู่ เห็ดเผิ่งก็เริ่มทยอยออก เห็ดมันปูก็เริ่มทยอยออกค่ะพี่น้องนะคะ ก็เดี๋ยวก็ค่ะฝนตกมากก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ฮะ เก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าคันฝนตกนี่เห็ดมันออกไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ย นะคะ ไปจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย โชคดีทุกคนทุกคนจ้า โอ้ย ตาเห็ด <laughs> ได้หม้อหนึ่งอยู่จ้า ก็หมานอยู่